Give it to me like.
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยอยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะคะ ที่ ICONSIAM นะคะ วันนี้นะคะพลอยมีนิทรรศการจะมานำเสนอทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบผลงานศิลปะงานพุทธศิลป์นะคะ งานอาร์ตสวยๆนะคะ มาชมได้เลยนะคะที่ชมรมพระเครื่องสุขสยาม วันนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะที่อยากจะนำเสนอนะคะ เป็นผลงานที่ขึ้นแบบ ทรี ดี ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ผลงานที่งดงามขนาดนี้ไม่เชื่อกันเลยใช่ไหมคะว่าไม่ได้ปั้นมือค่ะ เป็นการปั้นด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเทคนิคใหม่นะคะที่เพิ่งเกิดมานะคะ ก็เป็นผลงานชิ้นนี้ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ ชื่อว่าพระพนัสศรีบดีค่ะ ความสูงนะคะ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ วัดจากฐานถึงยอดรัศมีท่านนะคะ ความกว้างนะคะ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ความลึก สามสิบสาม เซนติเมตรค่ะ วัสดุที่เราใช้นะคะ เป็นวัสดุที่หล่อด้วยเนื้อบรอนซ์นะคะ ทำไมเราถึงหล่อด้วยเนื้อบรอนซ์นะคะ เพราะว่าเนื้อบรอนซ์เนี่ยเป็นวัสดุที่ให้ความตึงผิวนะคะ แล้วให้การคงสีได้งดงามนะคะ แล้วก็มีการออกซิไดซ์ยากนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดรักษาง่ายนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ แปลกใหม่เนื่องจากว่าไม่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วพระพนัสศรีบดีนะคะ มีมีตำนานเล่านะคะ แล้วก็ศิลปินเนี่ยนำนำออกมาปั้นด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นกันนะคะ รายการจัดสร้างนะคะ มีองค์ เอ พี นะคะ เก้า องค์นะคะ แล้วก็องค์ธรรมดา Edition นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเก้า องค์นะคะ มีการแบ่งเป็นสีเขียวหยกนะคะ สีฟ้าคราม แล้วก็สีขาวงาช้างนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นชัดเจนนะคะนะคะ เทคนิคปิดทองเข้ามาผสมนะคะ เป็นการเอ่อทำให้องค์พระเนี่ยโดดเด่นมากขึ้นนะคะ องค์องค์นี้นะคะก็เป็นองค์สีฟ้าครามนะคะ เครื่องทรงนะคะ ปิดทองนะคะ แล้วก็ผลงานประติมากรรมองค์นี้นะคะ ปั้นโดยอาจารย์พิเชษฐ์ไพฑูรย์นะคะ เป็นทั้งผู้ปั้นแล้วก็ผู้สร้างนะคะ หล่อด้วยโรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตนะคะ ก็มีเอกลักษณ์งดงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีศิลปะแล้วก็มี ความเป็นกิมมิกนะคะ ซ่อนอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ ท่านเนี่ยจะเป็นครุฑนะคะแล้วก็มีเขานะคะแล้วก็มีหูแล้วก็มีปีกเป็นหงส์นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพนัสบดีนะคะก็มาชมองค์จริงๆได้เลยนะคะงดงามมากๆนะคะแล้วก็แปลกใหม่ก็อย่าลืมนะคะมาชมผลงานพุทธศิลป์นะคะหลากหลายนะคะเดี๋ยวพลอยจะมานำเสนอเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมความงามแล้วก็ท่านใดมาชมองค์จริงเนี่ยถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็พลอยนะคะคอยให้ข้อมูลนะคะวันนี้นะคะพลอยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ